มหาธรรมยาตราสู่ปลายทางแห่งศรัทธา ตอนที่ 3 ศาสนาคริสต์จากพันธสัญญาเดิม สู่พันธสัญญาใหม่แห่งความรัก เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางต่อบนเส้นทางแห่งอับราฮัม ในหัวข้อเรื่อง ศาสนาคริสต์จากพันธสัญญาเดิม สู่พันธสัญญาใหม่แห่งความรัก เพื่อพิจารณาว่า เหตุใดความเชื่อที่แตกหน่อออกมาจากศาสนายูดาห์จึงมีปลายทางและวิธีการที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ณ ช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอลตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมัน ความหวังที่จะได้พบพระเมสสิยาผู้ปลดแอก ก็ได้คุกรุ่นอยู่ในหัวใจของชาวยิวทุกคน และแล้วก็ได้มีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้น นามว่าเยซูแห่งนาซาเรตคำสอนและการกระทำของพระองค์ได้สั่นสะเทือนความเชื่อดั้งเดิม และได้จุดประกายความศรัทธาครั้งใหม่ที่ว่า พระองค์นี่แหละคือพระเมสสิยาที่ทุกคนรอคอย แต่หาใช่กษัตริย์นักรบที่จะมาปลดแอกทางการเมืองไม่ หากแต่เป็นพระผู้ไถ่ที่จะมาปลดแอกมวลมนุษย์ออกจากโซ่ตรวนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือโซ่ตรวนแห่งบาป ประการแรก ปลายทางคืออะไร ปลายทางสูงสุดของศาสนาคริสต์ได้เปลี่ยนมิติจากการสถาปนาอาณาจักรบนโลก ไปสู่การเข้าถึงอาณาจักรของพระเจ้า อันเป็นสภาวะทางจิตวิญญาณ และเป็นชีวิตนิรันดร์หลังความตาย 1. ความรอดพ้นจากบาปและชีวิตนิรันดร์ หัวใจของปลายทางนี้คือ การได้รับความรอดหรือ salvation จากการพิพากษาในวันสิ้นโลก ความรอดนี้หมายถึงการได้รับการไถ่บาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งบาปกำเนิด อันเป็นมลทินที่ติดตัวมนุษย์มาแต่แรกเริ่ม และได้กลับคืนดีกับพระเจ้า เพื่อเข้าไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์หรืออาณาจักรของพระองค์ และมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ปลายทางนี้จึงไม่ใช่การสร้างชาติบนดินแดนคานาอันอีกต่อไป แต่เป็นการมุ่งสู่บ้านที่แท้จริง ซึ่งอยู่นอกเหนือจากโลกใบนี้ อุปมา หากเป้าหมายของศาสนายูดาห์เปรียบเสมือนการสร้างเรือนที่งดงามที่สุด เพื่ออาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งชีวิตนี้อย่างมีความสุขตามพระประสงค์ของพระเจ้า เป้าหมายของศาสนาคริสต์ก็เปรียบเสมือนการได้รับเทียบเชิญ ให้เข้าไปอยู่ในพระราชวังขององค์พระราชา ซึ่งตั้งอยู่ณอีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอันเป็นดินแดนที่ไม่มีความทุกโศกอีกต่อไป ประการที่สองยานพาหนะคืออะไร เมื่อปลายทางได้เปลี่ยนไป ยานพาหนะที่จะนำพามนุษย์ไปสู่จุดหมายนั้น ก็ได้เปลี่ยนไปเช่นกัน จากการยึดมั่นในพระบัญญัติ มาสู่การยึดมั่นในองค์บุคคล ยานหลักคือศรัทธาในพระเยซู ศาสนาคริสต์สอนว่ามนุษย์ไม่สามารถรอดพ้นได้ด้วยการกระทำดี หรือการปฏิบัติตามพระบัญญัติแต่เพียงอย่างเดียว เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนเป็นคนบาป ยานพาหนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะนำไปสู่ความรอดได้นั้น คือความเชื่อและศรัทธา ที่ว่าพระเยซู คือพระบุตรของพระเจ้า ที่ได้เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และได้สละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขน เพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้แก่มวลมนุษยชาติ การสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ คือสะพานที่ทอดข้ามหุบเหวแห่งบาป เชื่อมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า พันธสัญญาใหม่แห่งความรัก คำสอนของพระเยซูได้สถาปนาสิ่งที่เรียกว่า พันธสัญญาใหม่ ที่มิได้จารึกไว้บนแผ่นศิลา แต่จารึกไว้ในจิตใจ พระองค์ได้สรุปบัญญัติทั้ง 613 ข้อของยูดาห์ให้เหลือเพียงแก่นแท้สองประการ คือ จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ความรักจึงกลายเป็นธรรมนูญสูงสุดในการดำเนินชีวิตของผู้ที่เชื่อ ประการที่ 3 เมื่อเทียบเคียงกับพุทธวิถี เมื่อนำแผนที่ของคริสตชน มาเทียบกับแผนที่แห่งพุทธบริษัท เราจะยิ่งเห็นความแตกต่างในระดับรากฐาน เรื่องเป้าหมาย ปลายทางของคริสต์คือการมีชีวิตนิรันดร์ในสภาวะแห่งความสุขเกษม โดยการดำรงอยู่ร่วมกับพระผู้เป็นเจ้า ส่วนปลายทางแห่งพุทธะคือพระนิพพาน อันเป็นการดับสิ้นซึ่งการดำรงอยู่ การสิ้นสุดลงของตัวตน และการเวียนว่ายตายเกิด ฝ่ายหนึ่งคือการดำรงอยู่อย่างมีสุข อีกฝ่ายหนึ่งคือการยุติการดำรงอยู่เพื่อพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง เรื่องวิธีการ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด หนทางของคริสต์เป็นหนทางที่พึ่งพาพลังจากภายนอก หรือ Outer Power มนุษย์ได้รับความรอดโดยผ่านพระคุณและความเมตตาของพระเจ้า ที่ประทานให้ทางพระเยซู เราไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แต่มีผู้มาช่วยเรา ส่วนหนทางแห่งพุทธะ เป็นหนทางที่พึ่งพาพลังจากภายใน หรือ Self Power ตามพุทธพจน์ที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องใช้สติปัญญาและความเพียรของเราเอง เพื่อชำระกิเลสและบรรลุถึงความหลุดพ้นโดยไม่มีใครมาช่วยเราได้ นี่คือเส้นทางสายที่สอง ที่แม้จะมีรากเหง้ามาจากที่เดียวกัน แต่ก็ได้ผลิบานออกเป็นดอกไม้คนละชนิด ด้วยความเชื่อในเรื่องพระคุณและความรัก ที่มาแทนที่บัญญัติและความยุติธรรม แต่การเปิดเผยของพระเจ้ายังไม่สิ้นสุด เพราะในอีก 600 ปีต่อมา ณ คาบสมุทรอาระเบีย ได้มีบุรุษอีกผู้หนึ่งที่ประกาศว่า ท่านคือศาสดาองค์สุดท้ายที่พระเจ้าได้ทรงส่งมา เพื่อมอบคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุดแก่มวลมนุษยชาติ ในตอนต่อไป เราจะเดินทางเข้าสู่โลกของศาสนาอิสลาม เพื่อทำความเข้าใจในความหมายของคำว่า การยอมจำนน และปลายทางแห่งการเป็นบ่าวที่ดีในสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร